ตื่นเต้นแทน ลูกสาวชมพู่ พ่อน็อตจ่อลืมตาดูโลกแล้ว กรี๊ดหนักมากเหมือนอุ้มท้องมาเองเลย เมื่อแอดมินของสาวชมพู่อารยา โพสต์ ไอ จี Story เป็นข้อความสั้นๆว่าน้องจะมาแล้วค่ะ พร้อมกับป้ายภาพกรุณางดน้ำและอาหาร แสดงว่าสาวชมพู่เตรียมตัวคลอดลูกสาวตัวน้อยแล้วแน่นอน ในขณะที่แฟนๆก็แห่เดาชื่อลูกสาว แม่ชมพ่อน็อตกันอย่างสนุกสนาน โดยเฉพาะเมื่อคืนก่อน แค่ลำพังส่องอินสตาแกรมแม่ชม แล้วเห็นรูปคุณแม่กับลูกแฝดน้องสายฟ้าพายุ ใส่ชุดนอนลายน้องหมาจากการ์ตูนดัง ก็ยังไม่สะดุดใจเท่าไหร่ แต่อาจจะเป็นแค่การรีวิวสินค้าเบาๆก็ได้ แต่ก็มาเอะใจตรง ไอ จี ของคุณพ่อน็อตวิศรุตเนี่ยแหละ ที่ถึงจะโพสต์รูปชุดเดียวกัน แต่ก็เหมือนแอบส่งสัญญาณเบาๆ เพราะมาพร้อมสัญลักษณ์รูปสายฟ้าพายุ และรูปน้องหมาจากการ์ตูนเรื่องนี้ ซึ่งน้องหมาบนลายเสื้อที่คุณพ่อคุณแม่คุณลูกใส่อยู่นั้น ตัวขาวชื่อว่าเอเวอเรสต์ ส่วนตัวสีน้ำตาลชื่อสกาย พอบวกกับประวัติความปล่อยโป๊ะของพ่อน็อต และคำใบ้ที่แม่ชม เคยให้ไว้ว่าชื่อลูกสาวก็ทำนองเดียวกับสายฟ้าพายุแฝดนั่นแหละ แต่ก็ทำเอาแฟนๆ แห่เดากันว่าลูกสาวคนแรกของทั้งคู่นั้นกำหนดลืมตาดูโลกเร็วๆนี้จะชื่อน้องสกายหรือเปล่า และวงในก็บอกมาว่าสาวชมพู่มีกำหนดคลอดวันนี้ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ